วันนี้จะมาวิเคราะห์หน้าด็อกเตอร์กันค่ะ วันนี้เป็นลูกค้านะคะโอเคเดี๋ยวถือก่อนนะคะ
ครับคุณ สวัสดีครับคุณหมอออน
เล่นรอได้เลยค่ะ
ครับ โอเค
น้องเบอรีน่าค่ะ
อืม
อู้เดี๋ยววิเคราะห์ให้นะคะว่าควรทำอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะโบท็อกนะคะ เอาสักสามขวดค่ะ ตรงนี้ด้วยนะคะ อีกห้าขวดค่ะ จะได้ตึง แล้วก็ทำเย็บหน้าอย่างนี้นะคะทำจมูกใหม่หน่อยค่ะ อันเดิมสวยอยู่แล้วแต่อยากแก้ค่ะ กรีดตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกค่ะ เดี๋ยวทำให้ใหม่นะคะ เราจะได้มีจมูกที่สวยเหมือนกันค่ะ
ได้ครับ
เราจะได้
ทำที่ไหนดีครับจมูก
เอ็น ซี ซี ค่ะ
หมออะไร
หมอออน ปากนี่ต้องเติมฟิลเลอร์หน่อยนะคะ แล้วก็สักปากนิดนึง ทำหูกลางดีไหมคะ
โอเคได้ครับ
เติมขนตาเดี๋ยวเราถอนออกก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมใหม่ค่ะไหนดูตาสิอู้เดี๋ยวเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าให้ค่ะ
อืม อืม อืม
โอ้ฟันสวยค่ะเดี๋ยวย้อมให้นะคะ
อืม
ขอสีเหลืองขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
ส่วนคางนะคะ เดี๋ยวเราแต่งให้มีน้ำมีนวลนะคะ ทั้งหมดสองล้านค่ะ จ่ายวันนี้
อันนี้วิเคราะห์ถูกชัวร์เลยใช่ไหมครับหมอ
ใช่ค่ะ